ชีวิตติดครัววันนี้เจก็จะมาเข้าครัวทำเมนู ไก่นึ่งสมุนไพรค่ะ เนื้อไก่ฉ่ำๆนุ่มๆ หอมกลิ่นสมุนไพร กินคู่กับน้ำจิ้มแซ่บๆ และข้าวสวยร้อนๆ กินง่าย ทานกันได้ทั้งครอบครัว วิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ตามเจมาเข้าครัวกันค่ะ ขั้นตอนแรกใช้สากทุบตะไคร้ให้แตกก่อนค่ะ เวลานำไปนึ่งจะได้หอมๆนำข่ามาหั่นสไลด์ให้ได้ขนาดกำลังพอดี ชิ้นเท่าๆกัน หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ก่อน นำใบมะกรูดที่ล้างน้ำสะอาดแล้วมาเด็ดออกทีละใบค่ะ ใช้มือบีบขยำให้ใบแตก เวลานำไปนึ่งจะได้กลิ่นที่ชัดมากขึ้น หั่นมะนาวแบ่งออกเป็นซิกๆเตรียมไว้ หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาหมักไก่กันค่ะ เจใช้น่องไก่และเครื่องในไก่ หมักด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันจนทั่ว เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็นำไปพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ นำพริกกระเทียม รากผักชี และขิง มาโขลกรวมกันในครก ตำให้ละเอียดเข้ากัน บีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยวและความหอม ยิ่งบีบเยอะก็ยิ่งหอมค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลและน้ำปลา คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดแล้วค่ะ วางตะไคร้ ข่า และใบมะกรูดให้ทั่วภาชนะที่เตรียมไว้ วางเนื้อไก่ลงบนสมุนไพร จัดวางกระจายกระจายค่ะ จะได้สุกพร้อมกันอย่างทั่วถึง ราดด้วยน้ำหมักเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีก จากนั้นก็นำไปนึ่งบนหม้อนึ่ง ปิดฝานึ่งทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เปิดฝาเช็คดูได้เลยค่ะ ถ้าเนื้อไก่สุกได้ที่แล้วก็ยกขึ้นมาหั่นแบ่งให้เป็นชิ้นๆ ขนาดพอดีคำ เพียงเท่านี้จัดเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแซ่บๆได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูไก่นึ่งสมุนไพร เนื้อไก่นุ่มๆฉ่ำๆ หอมกลิ่นสมุนไพรสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ